แต่ก่อนก็ไม่ได้ขาวค่ะ เมื่อเช้าจีบคนอ่านตอนนี้จีบคนร้องเพลงไหนบอ ไม่อยากพูดอ่ะพี่เจเศร้าใจ อกหักอีกแล้ว <laughs> ข่อยอยากงามคือเจ้าเถอะเอื้อยว่าสั่น มาไลฟ์แต่งหน้าไลฟ์ค่ะไลฟ์น้องบัว FC เลย มาทันพี่คนสวย
เอาชาถุงอันนั้นอีกอันนึงเราอยู่ไหน
ใครคะ นั่นไง
ไม่ถุงกระดาษ
นั่น นี่
ไม่ใช่ถุงที่ใหญ่ๆเมื่อเช้าที่เมื่อคืนที่เราเอาขึ้นรถอ่ะ
นี่
มันมีถุงใหญ่อีกกว่านี้
อันใดวะ
ที่เธอเอาใส่อีหยังลงมาแล้วฉันเอาซุ่มมันปลั๊กไฟเอาไฟเอาอีหยังใส่ลงไปนำ
อยู่หลังรถ
อยู่ อ๋อตกใจนึกว่าอีบ้า
ค่ะ โอ้ฉันก็หลง เอ้ยฉันก็ตกใจ ไม่มีขายมันมีอยู่นะแอปส้มอ่ะ แต่ไปเจอ palette อันนึงมา สวยมาก ประมาณ800-900นี่แหละทุกคนอันนี้สวยจริง อยากสั่งมาแห้ง เห็นอัน beauty blogger เพิ่นนั่นเอามาใส่ถ้าแต่งหน้าแหมเธอ ครบจบในเซตเดียวเลยสวยมาก เมื่อคืนสนุกสุดมาไต้หวัน ฉีดปากหรือทำคะ ฉีดค่ะมัน2 ปีแล้ว มัน2 ปีแล้วที่ฉีดอ่ะ ไม่รู้
ไปทำตาย
เออจนมันสลายหมดหรอมันยังเป็นก้อนอีหยังบ่พูดตอนนี้ มาไต้หวัน อยากไปค่ะ บอกเพิ่นจ้างอีกแน่ บอกป้าป่าจ้างอีกหน่อยป่าอะไรนะ
ปลาเขาหยวน
ป่าเถาหยวน
ไม่ใช่ฝาเลยมันแต่ชื่อร้านแก
แกชื่อป่าอะไรวะจำไม่ได้
ร้านแกชื่อร้านปลาเขาหยวน
แต่ชอบนะ แค่ไม่ชอบไฟฟ้าเขาเฉยๆป่ายาวนะ พี่เจจำได้ สรุปใครเป็นศิลปินเนี่ย หนูชอบทุกอย่างเลย แต่ไม่ชอบไฟฟ้าเขาเนาะ
อืม
จริง มันแบบ
เหมือนมันจำกัดความร้อนอ่ะ
ใช่ มันจำกัดความร้อน
เอาเลย
ว่าจะเอากระจก อันนี้ไม่ ป่ายาววันนั้นอยู่หน้าเวที ขอบคุณค่ะ ไม่ไงแบบ เหมือนเช็ดตาไม่สะอาดแล้วขอบตามันดำ อุ้ยกันแดดเบิดอีหลีเดะนี่
เดี๋ยวก็มีคนถามเธออีก
ฮะ
เธอพูดกันแดดเดี๋ยวก็มีคนถามเธออีก กันแดดของอะไรครับ
กันแดดนี่ไม่แพง200 300กว่าบาท นอยไปเป็นดาราแล้วฮะ พักผ่อนน้อยมันจะเป็นแบบนี้แหละ
อะไรนะ
ไม่แบบเราพักผ่อนน้อยแบบหน้ามันจะแบบไม่
ไม่เฟซ
อืม เห็นไหม มันแพ้อะไรสักอย่าง
เขาเพิ่งก็มาหายตาแดงตอนมาถึง
ก็เธอไม่ได้นอนไง
อืม
โอ๊ย อยากเช็คอีก เออ palette ตาอันเก่าตรงเข้าจริงๆมันต้องสั่งอ่ะ เหมือนมันต้องแบบ เขาจะว่ายังไงอ่ะเหมือน pre-order หรือเปล่า
เพียเดอร์
ในแอปส้มอ่ะแต่มันสวยจริง palette แบบมันเหมือนเจ้าหญิงแหมมันงามอีหลี
ฉันก็ว่าอยู่ทำไมของพวกเราหน่อย
เธอไม่ได้เอาลงมา
ลืมกระเป๋าดำเราก็ยังไม่ได้เอาขึ้นมา
อืม ขออนุญาตปิด แฟนห่วง แฟนทิป
แฟนเด็กหัว
แฟนเด็ก บอกกล้าบอกไผ หัวใจมักเบ้ารุ่นน้อง รุ่นเดียวกัน กับแม่น้อง ขอยองว่ายังหล่อเหลา แต่ผู้เฒ่า ก็คือผู้เฒ่าอย่าเฝ้าดีใจ รุ่นเดียวกันได้บอสันบีเจบอก ไม่รู้หนูไม่เคยยังไม่เคยมีแฟนรุ่นเดียวกันเลย
อืม
จริง เคยมีแต่แบบอายุเยอะกว่า
ฉันงง ยางยืนก็ไม่มีเหรอเธอ
นี่ไง ฉันไม่ได้เอาที่หนีบมาหรือเปล่าวะ ฝ้าวแม่อัน นั่นล่ะ
โอเค
เลย ไม่ได้เอาเครื่องอันแต่งหน้ามาใส่มึง ไม่ได้ว่าจะแต่งอะไรนะพอดี หนามันนั่น <laughs> หนามันขอบตาดำ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะเธอ เมื่อคืนชุดหนังแบบเท่ นี่เบอร์อะไร อู้เหรอเป็นหอนในแหม สวัสดีค่ะ ชุดเมื่อคืนเท่ใช่ไหม ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่แป้งค่ะ ลิปสีชมพูเบอร์อะไรคะ ของพราวเบอร์05ค่ะ FC ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะเธอ ดีใจแบบ ทุกคนร้องเพลงเศร้าห้องไห้ได้
อืมน้องดังมากเมื่อคืนอ่ะ
อืม โอ้ยขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ cushion ค่ะ มันเป็นแป้งฝุ่นเฉยๆ ของน้องฉัดค่ะ อันนี้เบอร์01เป็นแป้งฝุ่นหนูบ่ได้ใส่ cushion หนาไง ไม่ได้แบบหนาขนาดนั้น เพราะว่าหน้าหนูหนาอยู่แล้ว
โอเค
เห็นหลานใส่ใส่ตามหลาน คักบ่ล่ะหลานพาใส่ ช่างจำเป็น เป็นแฟนแล้วหนึ่ง ลูกเบียร์เป็นแฟนแล้วหนึ่งว่าสั่น <laughs>
ฉันแมนขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมฉันยาวกว่าเดิมปะ
ใช่ยาวขึ้น
สระทุกวันเลยนะกลัวผมไม่ยาว ผมยาวขนาดเนี้ยก็มาใจเธอไม่ได้เลยเหรอ โฟกไหมคะไม่ค่ะพี่อยู่หนูอยู่ ระยองแล้วค่ะ ถ้าไม่มีงานเมื่อคืนก็คือจอยสุดก้อยแต่งตัวอะไรก็สวยมากเหมือนเจ้าหญิงล่าสุดคือเจ้าหญิงแล้ว
ใจเย็นๆก่อน
เจ้าหญิงหยางวุ ถึงแม้ไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย ก็อยากให้เธอ เป็นเจ้าชาย ของชีวิต จริง หาใจได้นัดคอยงานที่ไหน ระยองค่ะ ถ่ายก้อยคอยอายอยู่เพลิงนะใจข้างปั๊มน้ำมัน โชเฟอร์ ที่มันมีของกินเยอะๆอ่ะ หาอะไรวะ ไม่ได้เอารถมาก็ให้พี่แกไปส่งนี้หรอ
เป็นมิตตี้ค่ะไม่ได้แล้ว พูดก่อน ชาเธอมานั่งไลฟ์สด
โฟกอุดรมุกดาหาร
จนคนงงแล้ว
แดนเซอร์ขอดูขอเพลงช่างผมมานั่งในใจผมนิสัยบ่ดีเฮาห้ามปานนี้ก็ยัง ฟัง วันนั้นจะเมาส์มอยคุณเวียให้ฟัง
เออเออ เอาสิ
ฉันก็ว่าอยู่ฉันขอเพลงนี้หน่อย
ของบุ๊ก
ก็คือเอาวอแมนก็คือในเธอหมดแล้วพอนะมันลองเติมมาอย่างวะ
ไม่รักคือไม่รัก
ไม่รักคือไม่รัก กมันบังคับกันไม่ได้ผู้หนึ่ง ก็ฟังเพลงอยู่เนาะจังไดสูบสืบขี้มูกเกิด
อย่างนี้นะเธอร้องไห้เหรอเบียร์
เธอร้องไห้เถอะเบียร์เธอร้องไห้ทำไมเนี่ยก็เลยวาจั่งสิเพราะเราก็ไม่เคยเห็นเขาก็เป็นคนแบบโปกปากสินะไม่คือไม่ได้อยากพาบรรยากาศเศร้าไม่ได้อยากพาเพื่อนเศร้าไง
อืมอืม
ลอง เป็นอะไรเบียร์ร้องไห้ทำไมผู้นี้ก็นั่งหัวเลยจ้า สรุปคิดถึงเขาจ้า หาดแสงจันทร์อยู่ในเมืองของกินเยอะอาหารทะเลเพียบ
ติดเองเลยอยู่ ผมพี่ก้อยจริงๆไหมนี่
อืม
อันนี้คือบางดินี่
เมื่อก่อนเยอะนี่
เพราะว่า
ยาวมาก
ก็ไปต่อผมเนาะ อุ้ย
<laughs>
acting โหดบอจะว่า
สรุปเป็นศิลปินนักแสดงค่ะ
อุ๊ยมันจะมาดึงคักดึงแน่แท้บาดนี่
ด่าถูแม่
อันนี้ดึงจริงแล้วนะ
น้อยน้อยเด้แน่เดี๋ยวทั่วกับโลงคอยอีก มันจามอยู่บอกอยากพานางฟ้าคนนี้เที่ยวจังครับแอบรักมานานว่าสัน
อืมแต่
สรุปเป็นหอดนางฟ้าแล้วบัดนี้จังหน่อยก็เป็นเจ้าหญิงบัดนี้
มันเป็นองค์หญิงอยู่
เออ ลูกเบียร์แกล้งน้องว่าสัน
อืม
ไม่ได้แกล้งน้อง แม่ช่วยด้วย
จะมันหนองหนอ
เออ ให้ฉันเป็นน้องหน่อย
ย่าเราปวดตัวเจ้ายังไม่ได้นางไกลพูดอ่ะ
คนสวยทำอะไรก็สวยไปหมดคนนะ
ออกแล้ว
โอ้ย เอาเถอะ
บังบักใหญ่นึง
ให้ฉันเอาคืน เอาคืนไม่กินนะคะ
โอ้มันคือรายงานตลอดแถวว่ามื้อนี้
อ่ะอ่ะ
นำ
อืมมีพิรุธละ
แฟนดีจังคำผมให้ด้วย
แฟนพี่ออร่าค่ะ
แฟนหางเครื่องค่ะคนที่ทำผมอยู่ค่ะ
พี่ออร่าห้าเสา หางเครื่องมาแดนเซอ
เอาเออแดนเซอร์กันแดนเซอร์
ร์ โอ้ยเฮลออร่า โอ้ยหมาบอ น้องก้อยถูกทุกเรื่องเจ้าหญิงสุดสวยล่าสุด
อ่ะ
ไปใส่
จัดการ
น้องก้อยถูกทุกเรื่องแล้ว ถ้ามันกับเมียหน่อยแม่ยาย
กับลูกแม่หน่อยเป็นสันละ
เมียนอกสมรส
เออ ไปสิไปคือไปโอ้อยเต้นมาสั่นมาขึ้น
อืม
จะไหนมาเตะขาวพร้อมแหม เขาอุตส่าห์ไปบังอันน้องจิมิให้
มื่นขึ้นมาเอาพี่ก้อยยืนอยู่
อย่า
ตัวน้อย
บางคนเตะขาเข้าวะนี่
ยายคอยไหวแล้วไหวอีกคอยย่าน คอยย่านคอยตกงาน
เอาเป็นอย่างกระหักค่าตัวไปเลยเอายังไง
แรงมาก
วันนี้ค่าตัวเท่าไหร่ก็หักไปประมาณ 70%
โอ้ หักเกินหัก
ขาฉันหักเนาะขาฉันหน่อย เอาไบโอจะรีดอยู่
แม่มาได้อยู่
ไม่ก็มันเสียบอยู่
เพิ่งดูซีรีส์มาเสียงไบโอจำได้พะนะ
ไหน
เมื่อคืนไบโอทำร้ายศิลปินค่ะ
ขอดูอันนี้หน่อย ข้าวเรียนหน่อย เออพี่ก็ใช้นี่แหละ
อันเดียวกันหนูก็เอามา
โอ้ยอันนี้ไม่กระเดือดากระดาษด่าฉันอันนี้
ซุปเปอร์แวร์
สรุปเบียร์เป็นแฟนก้อยไปแล้วใช่ค่ะหนูจะขายออกไหมนี่แม่
ใคร
ยังขายบ่ออก แป้งคนเดิมแม่แป้ง
แล้วทำไมมือไม่แถวไหม
แฟนคลับครูใช่ไหม
ใช่ พี่ออร่ากินได้นะนี่
จ้า
ชาลีนี่ซื้อ
ไม่เดี๋ยว
ซื้อ
ชาลินีซื้อมาตลอดแหละไม่ได้กินสักที
ไม่
ซื้อเฉย
พี่ออร่าบอกไม่เป็นไรค่ะพี่เล็งอยู่
กับเนี้ยแต่เพราะโคตรนะ
พี่ยิมป๋าเบียร์มาก้อยมา พี่ยิมดูสิเขาบอกว่าเบียร์เป็นแฟนหนูอ่ะ
ตายเลย
สาวก็หนูอีกที่มาเป็นแฟนอย่าง เธอไม่มาเห็นการเดินของเขาอรชรออนแอน
ถ้าเดินนะชาลีนี่ยังเมียนกว่าอีก
มึงจากเสือก่อนเนี่ย
หัวมึงคือมีแต่ของห้องมีบ่
กองดากไปแล้ว มึงจะเสือกองดากเลยล่ะ
เธอไอ้มัดตรงนี้ให้ฉันหน่อยเนี่ย
ฮะ
ผูกแบบมัดใหม่ไหมให้มันแบบแน่นๆ
โอเค
คันเฮ็ดผมตรงสิคือเด็กน้อยอยู่แต่ว่าคันผมอัน
ก็ว่าเสื้อมันซื้อมาตัวเล็กอยู่นะทำไมมันใส่
ร่อนปึ๊บ หน้าเขาเปลี่ยนเลยเป็นคน 30เลย
เออเออ คือกัน
เทิงแบบว่าผมมันสั้นไง ผมสั้นเกิน
ไบโออาบน้ำหรือยังคะ วสัน
ผมสั่นลง
ทำไมเมื่อคืนเต้นจังเลยคะเห็นว่า
บุน่ะจักแม่นอีหลีบ่อีหลีอันนี้อ่านเอาอันนี้
ครับผมหนึ่งวันลูกเบียร์ ทำไมพี่ไบโอไม่ชอบสระผมวสัน
โอ้แม่นละอันนี้อ่านเอาแล้วนี่
พี่ออร่าก็กินเยอะเกินกินไม่
ป๊าดบักคอมเมนต์ไผนี่
สบปากเลยว่าสั้น
หันกล่องนี้แน่สุดแล้ว
เจ้าไปอ่านเบิ่งใหม่ดูว่าเธอมีซื้อกอยชาลินีหรือเปล่า
คิ้วพี่ไบโอแหว่งเหรอคะวะสัน
เออ
ทำไมพี่ไบโอต่อขนตาเหมือน อย่างว่าเพิง
เหมือนคนกวักมือเรียก
เหมือนเพิง
เพิ่งมา
กระท่อมต๊อบน้อยว่าสั้น
เอาอีหยังนั่น พี่ก้อยจะเซาร้องไห้ตอนไหนคะน่ะเห็นบ่
ไบโอทำไม
เจ้าไปอ่านเบิ่งซอยกันจังว่า
เม้นทิพย์ก็มา
เมนทิป
พี่เบียร์เลิกร้องไห้หรือยังวะสั้น
เมนทิป
อย่าแกล้งน้องไบโอ ทำไมไบโอชอบใส่กางเกงตัวเดิมทุกวันจังเลยวะสัน ยังไง
คันได้บอกให้คนเนี่ย
ทนไหมมันก็ทนอยู่นะทำไมโดนน้ำ
มอจะว่า
หลอดจนมือลูกบัว หนูส่วนอาบแล้วพี่อ๋อลาบอกว่าไม่ต้องอาบหรอกมันเปลืองน้ำเขาว่าสัน
ทำไม
มันเปลืองเสื้อผ้า
พี่ไบโอ
อีกแล้ว
ทำไมนอนชอบคุมหัวจังเลยคะ กลัวเขาถ่ายเหรอวะสั่น
แตงบอกเอาคือเนาะ
พี่ออร่ากินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน ตื่นมาก็กินของใครไม่รู้กินอย่างเดียววะสั่น
โทษนะจ๊ะ
หิวกันแล้วตอนเนี้ย
ไปโอจัดการ
ทุกคนดู
ทำไมพี่ก้อยอ่านเม้นทิปคะหนักเขาว่า
ทำไมพี่ไบโอใส่กางเกงเหมือนเด็กเอ๋อเลยคะวะสั่น กางเกงตัวนี้ซักสักทีไหมคะวะสั่น
สันหาคำมาบอก เขาแผลหักกันเนาะ
ยังหอนบ่นะ
เอ้ย
ขออนุญาตด่าจริง
พี่ไบโอ เหนื่อยไหมคะเต้นเมื่อคืนเดินไม่หยุดเหมือนเจ้าของงานวันเกิดเลยค่ะวะสั่น
ไอ้นี่ก็บอกแยกก่อย นี่บอกของเรา
สรุปไผเกิด เบียร์ว่าไม่อยู่โต๊ะเลย
ฮัลโหลน้องปื้ม
ฉันเห็นหนาพี่เบียร์เทือเดียวเอา
อยู่ห้องใช่ไหมลูก ไอ้ป้าบอกพี่เขาป้าเดี๋ยวจะไป sound check กันละ โอเคครับเอาไว้เจอกันข้างล่างเด้อ
ไปสาวน้อยเลิศมาก
ไม่รักคือไม่รัก
ครับครับ
มันบังคับกันไม่ได้ทำเอาแทบน้ำตาร่วง
โอเค
น้ำตาไหลอาบแก้มไหลลงมาฮอดแก้วหว่อง
ไม่รักคือไม่รัก
มันบังคับ
โอเค
ลงจีไง
โอเค
น้ำหอมไม่เหมือนฉีดเดี๋ยวฉีดไม่รู้จักมีกลิ่นอะไรเลยอีดอก กูยังไม่ฉีด
จะว่าถ้าจีหรือเปล่าฉีดไหมกันนะ
โอ้นี่ไงที่หนีบ ทำไมพี่ไบโอ
ก็สิสายตาดีโพด
โอ้
ห่วย
เริ่มมาเตือละเริ่มมาเตือตั้งแต่อันรั่ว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 ละ
ทำไมพี่ไบโอ ชอบนอนจังเลยคะวสัน แต่นอนไม่สู้เท่าพี่ออร่า
มันเป็นความจริงหรอกค่ะ
อุ๊ย
เพื่อน
เห็นว่ากรรมมันตามทัน
ไม่เป็นไรคนสวย
โอ้
เออ
ให้อภัยมือนึงเพราะว่าคู่ข่อยน้ำบาป
ไหน อาบน้ำแล้วเด้อจ้าใครบ่อาบน้ำ
ก็อาบค่ะเพิ่น
อันนี้มันน้ำใครนี่ไม่ใช่
เหม็นเนี่ย
ของ
น้ำฉัน
บอ
น้ำหนู
ไม่น้ำฉันเยอะ
พี่ไบโอเกิดวันอังคารเหรอคะทำไมชอบนอนจังพะเนา
นอนต่างข้างดิ
วันอังคารพานอนไหม
พี่ไบโอคะ
เออ
เมื่อคืนไม่อยู่โต๊ะเลยนะคะ
อันนี้คือเรื่องจริง
ซื้อนี่
แล้วทำไมแต่งตัวเหมือนศิลปินจังเลยคะเมื่อคืนวะสั้น
อ่ะอ่ะ
ใส่กระโปรงกิน
โอ้ ย
<laughs> ใส่กระโปรงเป็นนักศึกษาเหรอคะพี่ไบโอวะสั้น
ความในใจเล่าตอนนี้แวะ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 อยู่นี่
ความในใจอยากให้แจ้ง
เบคืน
ออก <laughs> บอกอย่างดอก
เล่นเบียร์นี้แล้ว
ออกอากาศไปแห้
น้องมืออะไรนะมือพินมือเบสเหรอหรือมืออะไร
งๆมือพิน
มึง
ไม่ได้กินค่ะที่รักเขา
มึงรับไปแล้วบอก
ทาอย่างเดียว
ไม่รับอะไรนะ
อีไบโอกับหัว
วิตามินผิวจะกินเป็น
นูเป็นคนที่แบบว่า
อ๋อถ้าวิตามินแบบนั้นไม่ได้กินกินเป็น
จะตื่นง่ายแหมคันมีเสียงมากวน
ปุยนุ่นค่ะ
มือมีเสียงมากวนปุ๊บนุกจะกันไปแบบโดดนะเนี่ย หัวกิ๊ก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 กันหัวคือเลยค่ะแล้วกดมาไหวเนาะ
หัวคืออะไรคะวสัน
ไหนไม่เห็น ทำไมเหมือนกันกับก้อยอ่ะพี่ว่ากินปุยนุ่นนะ
นี่ค่ะ
บ่าแมน
นี่ค่ะ
ก้อยเห็นมักสื่อไหม
ไม่รักคือไม่รักมันบังคับกันไม่ได้
คอยซีแล้วเลยแล้ว
งูหมดเขียวมันกับสีกันเม็ดเขียวเม็ดอย่างมันกินมัน
แต่ว่ากินแล้วมันไม่หยดนะก่อน อยากตัวน้อยทำอยู่ได้เนาะ โอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่คือตำแหน่งการฉีดน้ำหอมของคุณก้อยนะคะ
น้ำหอมของบลูเบอรี่
อ๋อ
แล้ว หอมซื้อมาให้แล้วขวดอยู่บ้านยังไม่ได้แกะ
แล้วก็เอามากินเลย
อุ้ยคนสวยเล่นตลก
อะไร
ไม่รักคือไม่รักพี่ไบโอบอพูดบ่อยวะว่าสัน
แก
จะได้ยินแต่เสียงเปลี่ยวแวะแวะแวะเอา
ปีกัน ปีกันโบวี
น้าเป็นหมอลำเหรอครับสรุปเป็นน้าแล้วเดี๋ยวเขาถือเองได้ อุ้ยกางเกงลิง
เอาไม่ไงอ่อนหลานจับมาตุ่มของเรามากินเนี่ย
เอาอะไรอีกไหมนี่ ปีการ์ด
สวัสดีค่ะคนสวยทำไม
ของเรา
น้องไบโอกินเยอะจังเลยคะวะสัน
ลองไปแล้ว ฮะ
เออโอ้ยดูขนตา เออ
เงา
เออ เอียงวะ
คุณลุง
ทางนี้
ทางไหนเนี่ยพูด
โอ้ยเขาหูจักอยู่แหม จะแกล้งอะไรก็แบบ
โอ้ย ใช้แห่งข้าวอะไร
<laughs> พี่นี่แล้วมั้ง
เครื่องลอยแล้ว
มันบอกวงบอกความเป็นเจ้าของไงของของข้าใครอย่าแตะ
อ๋อวันนั้นช่างทำผมนอนตอนเด็กๆได้ใช่ไหม
เขาอันน้ำกันเขาอยู่วงอัคห้าด้วยกัน
อ๋อโอเค
โยนขึ้นเวทีเลยจ้ะ
สีแดงทิ้งเหรอ
อยากไปน้ำเด้น้องกอย โอ้ยสั้นคิดหอดเด้อไอ้สั้นเงียบหูหมื่น เงียบหูงานหนึ่ง
บอกดีๆคุยได้
เอาคนที่ขับรถตู้แหมไอ้ขับรถตู้แหมไอ้สั้นเคลียร์เงียบหูถึงอันงานหนึ่ง เพราะว่า ไอ้สั้นว่าหนวกหูซุ่มเล็กหน่อยซุ่มนี้เว้ากัน
ใช่
พี่ซันน่ะรถตู้คันก่อนที่เรานั่งอ่ะ ทุกคนไปแล้ว
คนตัวสูงๆอ่ะเหรอ
แย่
คนที่จะจบปริญญาตรีเหรอปริญญาโท
ใช่โอ้โห ใช่
เออแล้วทำไมนางไม่มาขับให้เรา
ฉันลืมไง
ฮะ
ฉันลืมบอก
เออ
ไปแล้ว